ตกกลางคืน หนิงเยี่ยนลืมตามองดูดวงดาวผ่านรูที่รั่วบนหลังคา เธอสูดลมหายใจเข้าแล้วทอดถอนใจ บ้านหลังนี้ช่างมีฐานะยากจนเสียจริง หลังคาบ้านเป็นรูราวกับนอนอยู่กลางแจ้ง เห็นทีพรุ่งนี้ต้องซ่อมแซมหลังคาเสียใหม่ ถ้าฝนตกขึ้นมาคงลำบาก เพราะร่างกายของเธอตอนนี้อ่อนแอยิ่งนัก กลัวว่าจะเป็นไข้หวัดได้ง่าย ตึกตึกตึก ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นมาจากนอกหน้าต่าง หนิงเยี่ยนลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว และจัดเสื้อผ้าด้วยความระมัดระวัง เธอลงจากเตียงอย่างช้าๆพลางหักขาโต๊ะถือไว้ในมือเพื่อใช้ป้องกันตัวเอง คนผู้นั้นเอียงตัวอยู่ที่หน้าประตู หนิงเยี่ยนมองเห็นใบมีดเล่มหนึ่งถูกสอดผ่านเข้ามา เพียงใบมีดปาดลงบนสลักประตู ประตูก็ถูกเปิดออกอย่างง่ายดาย ปรากฏว่าเป็นชายรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์คนหนึ่ง บนปีกจมูกมีไฝที่มีขนยาว เขายิ้มอย่างมีเล่ห์ใน อีกฝ่ายผลักประตูสวนเข้ามา พลางจับจ้องไปยังหนิงเยี่ยนด้วยสายตาที่หื่นกาม แม่นางหนิงเยี่ยนยังไม่นอนเหรอจ๊ะ รอข้าอยู่ใช่ไหม ชายบ้ากามผู้นี้ไม่ทันได้สังเกตเห็นถึงแววตาที่แสนจะอันตรายของหนิงเยี่ยนแม้แต่น้อย เขาถูฝ่ามือแล้วเดินเข้าไปในบ้าน หนิงเยี่ยนมองคนตรงหน้า ชายขาเป๋อัปลักษณ์ ถ้าตามความทรงจำแล้วคงเป็นชายขาเป๋ที่แม่ตั้งใจจะยกเจ้าของร่างเดิมให้ ชายขาเป๋อย่างเออ ใช่แล้วใช่แล้ว ที่แท้แม่นางก็ยังโหยหาชายหนุ่มอยู่ใช่ไหม อายุยังน้อยก็มีลูกเสียแล้ว อย่าขัดขืนไปเลย เดี๋ยวพี่หยางจะทำให้เจ้ามีความสุขเอง ชายขาเป๋เอ่ย พลางเริ่มเอามือลูบๆคลำๆตามร่างกายของเธอ อากัปกิริยาช่างเลวทรามต่ำช้า หากเป็นสตรีสมัยก่อน คงต้องร้องไห้ออกมาเพราะความอับอาย ทว่าหนิงเยี่ยนชักสายตา มือไม้ควบคุมไม่อยู่ เธอบกท่อนไม้ในมือขึ้นมาแล้วฟาดลงไปที่ท้ายทอยของเจ้าเป๋อย่างเอ้อทำเอาตาขาวของเขาเหลือกและเซล้มลงไปกองกับพื้น หนิงเยี่ยนสูดหายใจเข้าลึกๆเฮือกหนึ่ง เธอก้มมองเสื้อผ้าที่ชายขาเป๋สวมใส่ ดวงตาของเธอพลันเป็นประกาย จากนั้นก็ลงมือถอดเสื้อนอกและดึงกางเกงของชายขาเป๋ออกมา หนิงเยี่ยนมองชายขาเป๋อย่างเอ้อแวบหนึ่ง ฉับพลันแววตาก็แสดงความรังเกียจมากขึ้นกว่าเดิม ซี่โครงหมูที่ตลาดยังมีค่ามากกว่าเจ้านี่เสียอีก ตัวแค่นี้ยังกล้ามาบุกรุกบ้านคนอื่น ไม่กลัวตายหรือยังไงกัน หนิงเยี่ยนหิ้วชายขาเป๋ที่เหลือเสื้อผ้าเพียงชิ้นเดียวไปยังถนนใหญ่ในหมู่บ้าน แล้วเอาเขามัดไว้ที่หินโม่ ในใจยังรู้สึกขุ่นเคืองไม่หาย เธอจึงเริ่มหักกิ่งต้นหลิวที่อยู่ข้างๆเคี่ยนเข้าไปที่ร่างของชายขาเป๋ จนร่างของเขาเป็นรอยจากการถูกเคี่ยน หลังจากหนิงเยี่ยนรู้สึกสบายใจขึ้นมา เธอจึงฮัมเพลงแล้วเดินกลับบ้าน มองเสื้อผ้าที่กองบนพื้นและมีดสีเงินแวววับทำเอาเธอหุบยิ้มไม่ได้ บ้านหลังนี้ยากจนขนาดที่ว่าเครื่องมืออะไรก็ไม่มี ขนาดขวานยังขึ้นสนิมจนแทบจะไม่สามารถใช้งานได้ แต่ตอนนี้กลับได้มีดเล่มใหม่มาแล้ว หนิงเยี่ยนเชื่อว่าหลังจากนี้จะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ หนิงเยี่ยนมองเสื้อผ้าบนพื้นอีกครั้ง เธอขุดหลุมขึ้นมาที่ใต้ต้นไม้แล้วลงมือฝังมันเสียเลย เสื้อผ้าสกปรกพวกนี้ เธอไม่จำเป็นต้องใช้มันเป็นครั้งที่สองแล้ว พอจัดการธุระเสร็จสิ้นหนิงเยี่ยนก็ลูบไปที่ท้องของตนความหิวเริ่มมาเยือนอีกครั้งเธอจึงเอามีดสั้นในมือลับลงบนหินลับมีดให้คมกว่าเดิมและนำไก่ป่าที่เธอมัดไว้กับเตาไฟในบ้านออกมาเธอเอามีดสั้นในมือสับลงไปบนตัวไก่ ถ้าว่าบ้านหลังนี้มีเนื้อแต่ไม่มีเครื่องปรุงฝีมือทำอาหารของหนิงเยี่ยนเองถึงจะไม่นับว่าเลวร้ายแต่ถ้าไม่มีเครื่องปรุงแบบนี้จะทำของอร่อยออกมาได้อย่างไรกันหนิงเยี่ยนนวดคลึงท้องที่หิวโซเธอลากขาผอมๆไปยังริมแม่น้ำหลังจากที่กินน้ำในแม่น้ำแล้วเธอจึงเด็ดใบบัวขึ้นมา 2-3 ใบเพื่อเตรียมทำไก่ใบบัวหรือที่เรียกกันว่าไก่ขอทาน พอกลับถึงบ้านหนิงเยี่ยนก็นำเครื่องในออกมาจากท้องไก่เอาผักป่าที่เก็บมาจากหลังเขายัดเข้าไปแทนใช้ดินโคลนพอกไก่ห่อด้วยใบบัวแล้วเอาลงไปเผาในหลุมดินประกายไฟลุกโชนขึ้นเวลาผ่านไปครู่ใหญ่เธอจึงดับไฟลงและเดินเข้าไปในบ้านเพื่อปลุกเจ้าหนูน้อยให้ตื่นขึ้น ทั้งสองคนยังกินไม่อิ่มท้องถ้าเกิดปล่อยให้เจ้าหนูน้อยนอนไปทั้งๆที่หิวจนฟ้าสว่างคงจะเป็นการทารุณจนเกินไป ท่านแม่ พอได้ยินเสียงงัวเงียของเจ้าหนูน้อยที่เพิ่งตื่นใจของหนิงเยี่ยนก็อ่อนยวบเธอส่งรอยยิ้มอันอบอุ่นแล้วบอกเจ้าหนูน้อยว่า ลุกมากินอะไรสักหน่อยสิแล้วค่อยนอนต่อ ท่านแม่ข้ากำลังฝันอยู่เหรอหนิงเยี่ยนชะงักไปแล้วจึงตอบกลับเบาๆเจ้าทายสิ เจ้าหนูหนิงโหย่วหยูทำไมถามแบบนี้ตัวเธอนั้นรู้ดีว่าเขาถูกทารุณกรรมมาตั้งแต่เด็กพอเรื่องราวมันดีขึ้นมาหน่อยเจ้าหนูคงคิดว่าฝันไปเป็นแน่ เจ้าหนูมึนงงไปหมดสงสัยเขากำลังฝันอยู่จริงๆ ถ้าไม่ได้ฝันอยู่ท่านแม่จะพูดแปลกๆเช่นนี้ได้อย่างไร เขาเดินตามแม่ออกไปที่ลานบ้านอย่างสลึมสลือมองแม่ของตนขุดดินก้อนหนึ่งขึ้นมาจากหลุม ฝันอยู่จริงๆด้วยในฝันนี่หิวจนจะกินดินได้เลย เจ้าหนูน้อยบ่นออกมาหนิงเยี่ยนจึงหยุดไปครู่หนึ่งอะไรของเจ้าเด็กคนนี้กันนะเธอจะให้ลูกกินดินได้ยังไงการเลี้ยงลูกมันวุ่นวายขนาดนี้เชียวหรือหนิงเยี่ยนที่กำลังสับสนหยิบเอาหินก้อนหนึ่งขึ้นมาและทุบเข้าไปบนก้อนโคลนไก่ขอทานที่ถูกโคลนหุ้มไว้ก็ปรากฏออกมาในเวลาเดียวกันกลิ่นหอมๆก็ลอยเข้ามาเตะจมูก เธอดึงน่องไก่แล้วส่งใส่มือของเจ้าหนูน้อย กินสิจะได้ไปนอนต่อ เจ้าหนูโยอยู่กระพริบตาแล้วกระพริบตาอีกเขาร้องโอ้แล้วอ้าปากงับน่องไก่ ไก่ป่าตัวนี้เนื้อแน่นรสชาติเนื้อก็ดีแล้วยังมีผักป่าสดๆที่ยัดห่อไว้ในท้องส่งกลิ่นหอมฉุยออกมาอีกหนิงเยี่ยนกินไก่เข้าไปแล้วส่วนใหญ่ส่วนอีกส่วนน้อยก็ลงท้องของเจ้าหนูน้อย พอกินเสร็จก็ดื่มน้ำต้มสุกเย็นตามไปอีกถ้วยจากนั้นทั้งสองจึงกลับมานอนลงที่เตียงอีกครั้ง ท่านแม่หลังจากนี้พวกเราจะได้กินเนื้อกันทุกวันใช่ไหม ความฝันอะไรของเจ้าเด็กคนนี้กันนะบ้านติดภูเขาขนาดนี้จะไม่มีเนื้อกินได้ยังไงหนิงเยี่ยนเกลียดความฝันธรรมดาของเจ้าหนูน้อยคนนี้จริงๆไม่ต้องหลังจากนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะกินเนื้อทุกวัน แค่คุยกันเรื่องเนื้อเธอก็คุยกับเจ้าหนูน้อยได้พักใหญ่จนกระทั่งเจ้าหนูน้อยหลับไปอีกครั้ง คืนนี้ก็ผ่านพ้นไปอีกคืนถงเซียนอยู่ห่างจากโกจือวานมากถ้าเดินไปก็ต้องใช้เวลาราวๆ2ชั่วยามเพื่อให้ทันตลาดเช้าหนิงเยี่ยนจึงรีบลืมตาตื่นล้างหน้าล้างตาจนสะอาดและใส่ยาบนแผลที่หน้าผากเพื่อเตรียมพร้อมจะเข้าไปในเมือง ท่านแม่อย่าขายกระต่ายเลย ไม่ใช่เจ้าบอกว่าให้ขายเอาเงินหรือไง ถ้าเลี้ยงกระต่ายแล้วมันออกลูกเราจะมีเนื้อเยอะขึ้นนะ พอมองไปยังตะกร้าที่ใส่กระต่ายและกวางสุดท้ายหนิงเยี่ยนก็พ่ายแพ้ให้กับน้ำตาที่ไหลออกมาจากดวงตากลมๆของเจ้าหนูน้อยเธอจึงเอากระต่ายออกจากตะกร้ามาใส่ในสุ่มไก่ เจ้าหนูน้อยดีใจเป็นอย่างมากขาแห้งๆวิ่งออกไปนอกบ้านและถอนหญ้าจากพื้นดินนอกรั้วลานบ้านเอาใส่เข้าไปในสุ่มไก่แล้วพึมพำออกมา เจ้ากระต่ายกินหญ้าเยอะๆนะเอาให้อ้วนไปเลย พอมองเห็นเจ้ากระต่ายกินหญ้าที่เจ้าหนูน้อยเอาใส่สุ่มไก่ไว้ให้หนิงเยี่ยนก็รู้สึกว่าโลกนี้ช่างเหนือล้ำเกินจินตนาการการจะสอนสัตว์ป่าไม่ใช่ว่าจะต้องใช้เวลาหน่อยหรือยังไงนะทำไมกระต่ายตัวนี้มันเชื่องเร็วนัก เอาล่ะอยู่เฝ้าบ้านนะแม่จะเข้าไปในเมืองขากลับจะเอาซาลาเปาเนื้อมาฝาก พอได้ยินว่าหนิงเยี่ยนจะออกจากบ้านเจ้าหนูน้อยก็รีบวิ่งจนตามทันมือเล็กๆจับที่ชายเสื้อของหนิงเยี่ยนเขามองเธอด้วยสายตาที่น่าสงสาร ท่านแม่ท่านไม่ได้จะหนีไปใช่ไหม ความคิดอะไรช่างพิลึกนักหนิงเยี่ยนไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรดีเธอเห็นว่าเจ้าหนูน้อยก้มหน้าแต่พริบตาเดียวดวงตาก็เปล่งประกายตอนนี้หนิงเยี่ยนเข้าใจแล้วเจ้าหนิงโยอยู่คนนี้เป็นเด็กเจ้าเล่ห์ไม่น้อย เจ้าเด็กคนนี้ไม่ได้คิดว่าหนิงเยี่ยนจะหนีไปจริงๆก็แค่อยากเข้าไปในเมืองด้วยก็เลยแสดงท่าทางน่าสงสารว่ากลัวจะโดนทิ้งออกมา ฉลาดขนาดนี้คงไม่ได้จากแม่มาแน่นอนหนิงเยี่ยนเริ่มอยากรู้เรื่องของพ่อเจ้าหนูน้อยคนนี้แล้วสิ อยากไปในเมืองหรือ ข้าจะไปกับท่านแม่ท่านแม่ไปไหนข้าไปด้วย มือผอมๆราวกับอุ้งเท้าไก่จับมือของหนิงเยี่ยนไว้พลางเงยหน้าขึ้นมองความหวังในแววตานั้นใกล้จะเป็นจริงแล้ว เห็นได้ชัดว่าเฒ่าแก่น้อยคนนี้กำลังขายความน่าสงสารแต่หนิงเยี่ยนก็ปฏิเสธไม่ลงได้แต่ขู่กลับไปว่า ทางไปในเมืองมันไกลมากถ้าเดินไปได้ครึ่งทางหากเจ้าเดินไม่ไหวแม่ไม่แบกเจ้าหรอกนะ